ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปติดตามหมอหมูสู้มะเร็งค่ะและวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะก็ลุยถนนคนเดินสงขลาแต่แรกระดมทุนช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ทั่วประเทศนะคะก่อนที่จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดพัทลุงและวันอาทิตย์เรียกว่าที่ผ่านมานะคะ และวันเสาร์ที่ 25 มีนาคมค่ะช่วงเวลาประมาณ 18:45 น.นะคะที่สนามกีฬาตินสุรานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาคณะมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งค่ะนำโดยนายแพทย์อนิรุตนิรนาถหรือว่าหมอหมูศัลยแพทย์มะเร็งวิทยาผู้เชี่ยวชาญต้านมะเร็งเต้านมได้ปั่นจักรยานมาถึงจุดสุดท้ายของจังหวัดสงขลานะคะซึ่งเป็นจังหวัดเท74ก่อนที่จะมุ่งหน้าต่อไปยังจังหวัดพัทลุงและวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะก็จะไปสิ้นสุดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดสุดท้ายในวันที่30 มีนาคมนี้ตามโครงการร่วมใจไทยต้านภัยมะเร็งเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ผ่านกิจกรรมปั่นจักรยานทั่วไทยเพื่อรวบรวมเงินบริจาคมอบให้กับโรงพยาบาลศูนย์มะเร็ง9โรงพยาบาลค่ะและก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่9ทั้งนี้รายได้ทั้งหมดค่ะก็จะมอบให้กับโรงพยาบาลทั้งสิ้นนะคะโดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะ
นายแพทย์อนิรุทธกล่าวว่าการจัดโครงการร่วมใจไทยต้านภัยมะเร็ง มุมหนึ่งต้องการกระตุ้นให้ประชาชนชาวไทยตระหนักถึงรู้ถึงพิษภัยของโรคมะเร็ง พร้อมส่งเสริมให้ประชาชนหันมาออกกำลังกาย ลดความเสี่ยงของโรคต่างๆค่ะสำหรับยอดเงินบริจาคในวันที่ 25 มีนาคมก็อยู่ที่ราว 1.2 ล้านบาทนะคะ ครั้งนี้หมอหมูได้เดินทางไปรับบริจาคที่ถนนคนเดินด้วยค่ะ เป็นถนนสงขลาแต่แรกนะคะ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชนชาวสงขลาก็ต่างยินดี ที่ได้ร่วมกันบริจาคช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ในครั้งนี้ค่ะ ผู้สนใจนะคะก็สามารถร่วมกันบริจาคผ่านบัญชีธนาคาร
ค่ะ
ทหารไทยธนชาตนะคะ เลขที่บัญชี 513-1-07940-1 ค่ะหรือว่าจะสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ที่เพจของหมอหมูสู้มะเร็งนั่นเองค่ะ นั่นเป็นบรรยากาศนะคะที่หมอหมูนะคะ เดินทางมาในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาแล้วก็ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนที่
อืม ค่ะ
ถนนคนเดินสงขลาแต่แรกนั่นเองนะคะ
อืม ส่วนใครที่ไม่สามารถบริจาครวมกันที่นั่นได้นะคะก็สามารถบริจาคผ่านเลขบัญชีที่บอกไปเลขเดียวนะคะหรือว่าที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยค่ะ
ใช่